เพราะเหตุแห่งการย้อม มาจากการบังคับที่มันปรุงแต่งเนี่ยด้วยปัญญาอำนาจปัญญาเข้าไปสู่ตัวการไม่ปรุงแต่ง ซึ่งการไม่ปรุงแต่งก็เป็นอาการของจิตเพราะงั้นเมื่อรู้ตัวมันไม่ปรุงแต่ง มีสติระลึกได้ว่านี่มันไม่ปรุงแต่งก็ต้องกลับไปที่วิตกใหม่ไปตั้งวิตกใหม่ที่เราเริ่มต้นใหม่ยังไงถูกต้องไหมฮะ จนกระทั่งมันเกิดการแบบไม่ปรุงแต่ง ไม่ปรุงแต่งยังไงเราก็กลับที่วิตกใหม่อยู่กับวิตกอยู่ที่วิตกวิตกแล้วก็ประคองวิตกไว้เป็นวิจารแค่นั้นพอมันกลับเข้าสู่ภวังค์จิต การไม่ปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยที่เรารู้มันจะหดตัวไปสู่ความเป็นอุเบกขา ตรงนี้แหละเขาเรียกจตุตถฌานที่เขาว่ามันมีสติลอยเด่นอยู่วางตัวเป็นอุเบกขามัธยัสถ์ระหว่างอันนี้คือฌานสี่ อำนาจแห่งจิตมีอยู่แค่นี้ในด้านของหลักของรูปฌาน มีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าอธิบายเป็นปริยายเนี่ยโอ้โหสามวันก็อธิบายไม่จบ อืม และไม่มีใครเข้าถึงตรงนี้ด้วย ยากเพราะมันเป็นหลักของพุทธแท้ๆไม่มีในของพวกพราหมณ์พวกฮินดูหรือว่าศาสนาใดที่เข้าถึงฌานสี่ตรงนี้ได้ เพราะมันต้องไปด้วยอำนาจแห่งปัญญาครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นอำนาจของ ไม่ใช่ปัญญามันก็เป็นเรื่องของอรูปฌานไปเอาความว่างมาเป็นอารมณ์เอาความไม่รู้ไม่ชี้มาเป็นอารมณ์เอาอากาศมาเป็นอารมณ์เอาสัญญาเดี๋ยวต้องดับสัญญามาเป็นอารมณ์ แล้วเราไปลงร่องนั้นหมด นี่คือการทำกรรมฐานแห่งพุทธและทำอย่างเงี้ยมันจะเข้าไปสู่อะไรวิถีสัญญาของ ความเป็นพุทธะ คนที่เข้าถึงฌานสี่ตรงนี้ได้เมื่อได้รับผู้ เมื่อให้มีผู้ที่ มีทรงคุณทางปัญญาชี้แนะทางจิตเขาจะเกิดปัญญาญาณขึ้นมา ต่อตรง ตัวหลักๆก็คือเขาจะได้บุพเพนิวาสา มันจะมีกำลังสติระลึกได้เยอะแยะเลยว่าเออเราเคยเกิดเป็นอะไรเนาะเราเป็นมันระลึกขึ้นมาได้เลย มีแล้วข้ามไปแม่งเป็นร้อยๆเป็นพันล้านล้านโดยที่ไม่ต้องให้ใครมายืนยันให้เราหรอก เรายืนยันได้ตัวเราเองเลยและมันก็เป็นแค่สัญญาดี ไม่ใช่เราด้วย แต่เราเลิกได้อ๋อกูเคยเกิดเป็น เต่านึกถึงเต่าเคยเกิดเป็นเต่าโอ้โหมันระลึกได้ตัวเองอยู่ในกองไฟก็ระลึกได้ตัวเองอยู่ในโดนกินระลึกได้โดนฆ่าฟันโดนโอ้โหระลึกได้หมด นะครับ เคยลงนรกไหม มันก็จะบันทึกในสัญญาเหมือนกันแม่งเคยลงนั้นลงนี้จริงๆแล้วมันเป็นการปรุงแต่งอย่าง นรกจริงๆก็ไม่มีสวรรค์ก็ไม่มี ข้าก็เข้าไปเห็นความจริงชัดว่ามันไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีโลกมนุษย์แม้แต่นิพพานก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้นี่มันเป็นเรื่องของการปรุงแต่งจิต ที่มันมีก็เกิดมาจากการปรุงแต่งจิตให้เกิดสมมุติมันถึงได้มีขึ้นมา แต่ถ้าพวกเรารู้เออนี่เป็นสมมุติเราไม่รู้หรอกเพราะเราอยู่ในสมมุติที่เป็นสมมุติ มันไม่ได้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยโดยทางจิต นะพุทธศาสนาเป็นเรื่องของปัญญาแต่ว่าเรื่องสมาธิเรื่องศีลนี่เป็นองค์ประกอบ บางคนไม่จำเป็นต้องมีศีลไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องมีสมาธิก็ได้เป็นโจรห้าร้อยก็ได้แต่มันมีปัญญาเกิดอ่ะมันได้เจโตขึ้นมามันก็เอาหน้าแห่งเจโตเจโตนั้นเป็นเจตนาจิตที่ไม่ใช่มีตัวเราก็เป็นเจ้าของแต่มันอาศัยเหตุปัจจัยเกิด มาพวกการเพ่งอะไรทั้งหลายเนี่ยเกิดเจโตได้ ส่วนปัญญาที่เราเรียกว่าปัญญาวิมุตติเนี่ยมันเกิดจากการที่เราผสมผสานจากตัวสมมุติเนี่ยเข้าไปตีสมมุติ ประคับประคองจนเข้าไปถึงความรู้แจ้งคือวิมุตติ เห็นความเป็นสมมุติทั้งหลาย วิมุตติก็คือความเห็นตรงข้ามที่เราอาศัยสมมุติ ร่วมเป็นสมมุติ ตรงนี้เราหาคนเข้าไปเห็นได้ยากมาก ข้าเอง ที่เข้าไปรู้เห็นตรงนี้ได้ ก็เกิดการฝึกฝน แต่ไม่ใช่ว่าเราฝึกฝนตามที่ข้าว่าแล้วมันจะเป็นตัวการันตีว่าเราจะรู้ มันอาศัยเหตุปัจจัยเยอะแยะ เยอะแยะมาก เยอะแยะมาก นั่นแหละพวกผีบอกว่าองค์พันคนจะมีอย่างข้าสักคนข้าโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพันคน ไม่พันคน พันปีจะมีสักคน มันถึงครบเครื่อง มันเลยเข้าใจความเป็นจริงของมนุษย์อะ ในอัตภาพที่เราเป็นลูกแม่ค้าเราก็อยู่ในสภาวะของลูกแม่ค้าไม่ใช่แม่งเงียบเป็นสากกระเบือ ธรรมชาติเราเป็นไงก็ว่าไปอย่างนั้นเราธรรมชาติของเราเป็นผู้ร้ายก็แสดงบทผู้ร้าย เราไม่สามารถที่จะไปบังคับตัวเราได้หรอกนะ ก่อนว่าเราบังคับความคิดได้ไหม
อืมได้ครับ
แต่ถ้ารับได้นะแกมองหน้าข้าแกอย่าคิดในใจจะไม่เรียกอาจารย์ว่าไอ้เหี้ยดิ แม่งไอ้เหี้ยขึ้นระนาวเลยเราบังคับมันไม่ได้หรอกถูกต้องไหมฮะ นั่นแหละถ้าบังคับได้คือเราก็มีอำนาจสมาธิแต่นั่นคือการข่ม มันแค่ไปเจือจางเวทนาทางด้านความคิดแต่เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกจะไม่แสดงออกได้ไงครับ และเลือกจะไม่กระทำได้เห็นไหมภพทั้งหลายภพคือเหตุที่จะก่อภพมันมันไม่ครบมันไม่ครบไม่ครบองค์ประกอบเพราะงั้นภพจิตมันเกิดขึ้น